เห็นชุดวัวไทยเป็นตาเลี้ยงอยู่นี่ ผมก็เลยย่างเข้ามาเบิ่งครับ หลายตัวอยู่นี่ ได้ยินเพิ่นว่าซื้อขายแล้วครับ โคมนี่ 18,000 ครับ ลูกตัวแม่ แม่ก็สิสูงอยู่น่าจะประมาณ 130 ครับ บวกลบนะ ราคาสนามครับพี่น้อง แม่มานบ่ปกติคุณพ่อ
ครับ
จักเดือนแล้วเนาะ
เพราะว่า 4 เดือนกว่าเด้
ใส่หยังก็มา
ใส่พริกแดงครับ
โอ้ ใส่ใบใส่หลอดพริกแดงครับพี่น้อง เอกสารเพิ่นยังบ่ล่ะพ่อตอนนี้
แต่ว่าผมบ่ได้เข้าไป
เอกสารตอนนี้บ่ได้อยู่นำเพิ่น
แต่ว่ามีให้
ถ้าพี่น้องอยากได้ก็มีให้เนาะครับเนาะ คือสิบ่ทันตรวจเนาะพ่อ
ยังครับ
สูง
เพราะว่าสิบ่ขายนะ
โอ้
ของป่วย ไปเลี้ยงวัวแล้วล้มอยู่ในป่ายูคา
ฮะ
เนี่ยนำหาวัวไปดม
ว่างใดก็พ่อ เจ้าของเก่า เจ้าของเพิ่นเป็นหยังเกาะ
น็อก
เป็นหยังล่ะ จังน็อก
บ่รู้ ไปเลี้ยงงัวล่ะล้ม
ล้ม อันสลบบ่ หรือยัง หรือมีสติอยู่ สลบ คนไปพ้อ เมียนำหาว่าติ
เมียนำหางัว อันนำงัวหุ่มอยู่ เดี๋ยวนี้อยู่สกลอยู่
โอ้ย บ่เป็นตาเหลือโตนแท้
ก็สิ ก่อนนี่เด้เดี๋ยวนี้
เมื่อก่อนนี่ เจ้าของงัวตัวนี้
เออ เจ้าของงัว 10 ตัวนี่
10 ตัว โอ้ เบิดคอก
เบิดคอก ผมยก
ไปยกคอกมา ครับ ทีแรกเพิ่นบ่ได้ว่าสิขาย
บ่ว่าสิขาย เพิ่นก็เลย ครับ บ่ได้ตรวจได้หยัง
ครับ
บ่ บัดนี้เขาเจ้าบ่อยากขาย
บัดนี้เจ้าของบ่สำบาย
เออ บ่มีผู้เลี้ยง
โอ้ย เป็นตาเหลือโตนกันเนาะพ่อเนาะ ครับ
เท่านี้บ่ได้หรอครับ
เท่าไหร่ บ่ได้เด้ดิ มองได้ก็ 8,000 ละตัวนี้
ตัวนี้เฮาสิฮ้องเท่าใดล่ะพ่อ
ผมฮ้องไว้ 21 แต่ว่าหม่องเอาเงินก็ 18 ขายได้อยู่
ฮ้องไว้ 21
ครับ
หม่องขาย 18
ครับ
เป็นราคาอยู่สนามบ่พ่อนี่ ตัวอันคือบ่เกี่ยวกับค่าส่งเนาะพ่อเนาะ
บ่เกี่ยวครับ
ครับ ครับ เอา ถ้าพี่น้องทางไกล ก็มาคุยกันเบิ่งครับ หม่องขายเพิ่น 18 ครับพี่น้อง แม่มาน 4 เดือนแล้ว โอ้ย จะแม่นพอเอาเด้อพี่น้อง
ได้ดี
หาใส่ได้ครับ งัวป่านนี้ 18 แม่มาน สมพริกแดงว่าซั่นเพิ่นว่า เครื่องดำ สูงสิ 135 บวกครับตัวนี้พี่น้อง
มันขายบ่เกิน
โอ้ 18 ครับ
ขายคนเลี้ยงนี่นี่ เขาขายได้แขกก็บ่ได้ ก็เบิ่งของข่อยเด้อพุ่นข่อยเอาให้ 18 เลย
คนละอย่าง
บ่ บ่นั่นนี่ความงาม
มีตัวใดอีกบ่พ่อ
แม่ลูกครับ
ฮะ ตัวใด ชุดใด
นั่นอยู่เสา อยู่เสานี่
เอาพาไปเบิ่งแหน่พ่อ งัวเลี้ยงเป็นตาเลี้ยงครับ ชุดนี้ของพ่อเพิ่นไปยกคอกมา อยากให้พี่ให้น้องได้งัวถืกๆ งัวเป็นตาเลี้ยงไปเลี้ยงครับ ตัวนี้ลูกตัวแม่คือกัน
ลูกตัวแม่ครับ
โอ้พี่น้องเอ้ยเกลี้ยงคอนลอนครับ แดงเกลี้ยงครึ่งเกลี้ยงคอนลอน ลูกสองบ่พ่อตัวนี้หรือลูก
ลูกสองครับ
ลูกสองเนาะ แม่นี่ก็สิแม่นเป็นแผลเป็นลัมปีสกินครับแต่โดนพุ่นละพี่น้องตอนนี้แผลจางไปหลายละ สูงก็สิประมาณ130บวก ตัวนี้เท่าไหร่พ่อ
18ครับ
18,000คือกัน
ครับ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยสะอ่อนเด้พี่น้องเอาเครื่องอมครับตัวนี้ มองเอาหรือมองต่อได้อยู่พ่อตัวนี้
ต่อได้นิดหน่อยครับตัวนี้
คุยกันได้อยู่เนาะ
ครับ
แม่ท้องว่างเรื่องไหนพ่อตัวนี้
ท้องว่างครับตัวนี้
อ่ะท้องว่างเนาะ18,000อ่ะเบอร์โทรไปเนี่ยพ่อ
081
081
516
516
0275
0275
พ่อเตี้ยครับเตี้ยพรเจริญ
พ่อเตี้ย พรเจริญนะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อ ไอ้ทั้งพุ่นขายเบิดแล้วบ่พ่อทั้งพุ่น
นั่งอยู่ นั่งอยู่ สี่ตัว
โอ้ย ไปพ่อพาไปเบิ่งไงผมสะอ่อนเห็นงัวไทย อันคอนลอนแคนแลนอยู่ทั้งพุ่นพี่น้อง อันนี้บ่แม่นบ่พ่อ
บ่ครับ
บ่แม่นเนาะ โอ้ยจุ่มนี่พี่น้องผมย่างเข้ามาแต่ที่แรกผมเดียวเบิ่งอยู่ งัวไทยงัวไทยเฮาพี่น้อง ตะเลี้ยงคัก
เหลืออยู่สี่ตัวนี่
สี่ตัวใดเนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนั้น สี่ตัวนี้
อ่ะ
ตัวนี้ลูกตัวนั้นขายแล้ว
ตัวผู้น้อยนี่บ่พ่อยังอยู่นี่
ยังผู้น้อยครับ
เท่าไหร่พ่อผู้น้อย
ผู้น้อย 8,000 ครับ
8,000
ครับ
หลักพันเนาะนี่เนาะ สูงสิประมาณเมตร 15อ่ะประมาณนี้แล้วก็ตัวไหน
นี่ครับแม่นาง
ตัวนางมีแม่นางมีเสือกนี่เนาะ
โค้มสามนี่ครับโค้มสาม
โอ้ชุดสามเพิ่นเป็นนั่น
แม่ลูกครับ
ชุดสามแม่ลูก ผู้น้อยตัวหนึ่งเนาะทั้งพุ่นอ่ะ ตัวนี้ลูกตัวแม่ตัวใหญ่เพิ่นตัวนั้นลูกตัวผู้ลูกตัวน้อย สูงก็สิประมาณ เมตรยี่เอ้าพี่น้องบวกลบครับเพราะว่าเพิ่นยืนอยู่ทางโน้นผมยืนอยู่ทางใต้เท่าไหร่พ่อชุดสามน่ะ
92ครับ
22
ครับ
22พี่น้อง สามตัว สองแม่ผู้น้อยหนึ่ง
สองแม่ผู้หนึ่ง
ครับผม22ต่อได้เนาะพ่อเนาะ
ต่อได้ครับ
ครับผมเอาขอบคุณหลายๆพ่อ
ครับ
ครับโอ้เบอร์โทรตามที่เพิ่นให้ไว้เด้อพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอาค่ากาแฟครับ
โอ้ขอบคุณหลายๆพ่อ โทรมาคุยเบิ่งเด้อครับเด้อพี่น้อง เจ้าของเก่าเพิ่นเลี้ยงดีอยู่เด้อพี่น้องงัวชุดนี้งัวบ่จ่อยครับมีแต่ตัวพี่ๆ
ป้าอันคมนะจักบาทป้า
จุ่มใหญ่
สามตัว
เพิ่นเอามาหลายตัวอยู่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นขายไปแน่แล้วเอา
12ครับ สามตัวบ่ครับ
พี่น้องสนใจตัวใดก็โทรมาสอบถามกับ พ่อเตี้ยเบิ่งครับพี่น้อง
พอได้ 8,000
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยหัวใจคนเลี้ยงงัวเฮา ราคางัวก็แฮงถูก แฮงมีแนวมาซ้ำมาเป็น <coughs> เลี้ยงงัวดีๆ อยู่ก็มาเจ็บมาป่วยครับ ก็ได้ขายออก ขายแบบจำเป็น ขายในช่วงที่มันถูกพร้อม ถ้าบ่เจ็บบ่ป่วยเจ้าของเก่าเพิ่นก็คือสิบ่ปล่อยออกดอกพี่น้อง เพราะว่างัวที่เพิ่นเอามานี่ เจ้าของเก่าเพิ่นดูแลดีครับพี่น้อง พีคักครับ โดยเฉพาะตัวนี้เด้อพี่น้อง ออกทรงงัวงามเลยนี่ตัวนี้พี่น้อง โอ้ย เอา ให้ส่วงให้เซาเด้อ คุณพ่อคุณแม่ทั้งเจ้าของงัวผู้เก่าเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ย จะแม่นลาวสิเสียดายงัว คึดฮอดงัวครับพี่น้องแบบนี้ เอ้า สู้ครับพี่น้อง ผมจุกครับ ผมเว้าบ่ออกครับพี่น้อง คือเห็นสภาพเจ้าของเก่าเพิ่นนอนอยู่ในป่า มีงัวมาเฝ้ามาหุ้มอยู่ โอ้ พี่น้องเอ้ย เว้าบ่ออกครับพี่น้อง มาแล้วบ่ห้อยสุบรรณ
เอ้า
สวัสดีครับผม
เอามา 10 ตัวได้ขายสาม
ครับผม
ค่ะ งัวคอกราคาเกษตรกร
อยู่ห้องใดเนาะห้อยสุบรรณ ทางพุ้นเนาะ ครับ ครับ อ่ะ เดี๋ยวไปเลาะไปชมนำห้อยสุบรรณครับจักหน่อย เปิดรายการก่อนพี่น้อง อ่ะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่สนามห้วยหินลาดครับ
ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่ง
วันศุกร์ครับ สนามนี่ทุกวันศุกร์เด้อพี่น้อง มาพบมาพ้อกันได้ มื้อนี้เป็นวันศุกร์ที่ 14 ครับพี่น้อง 14 มิถุนายน 2567 ครับผม เบิ่งแล้วก็ขอกำลังใจครับ กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจให้สบายใจฟาร์มครับพี่น้อง ไป พาพี่พาน้องไปเลาะไปชมเบิ่งครับ หาเบิ่งงัวเลี้ยง งัวเลี้ยงเขาหลายอยู่พี่น้อง ใส่งัวไทยครับพี่น้อง ราคาก็คือสิเป็นตาเลี้ยงตาฟังอยู่ดอกพี่น้อง โอ้โห <laughs> ห่าวคือเจ้าของมันแท้นี่ ให้เพิ่นเท่าไหร่ล่ะห้อยอินตัวนี้
โอ้ย ให้เพิ่น 8,300 ล่ะ ขอกัน
8,300 รอดหมื่นบ่นี่
เออ
<laughs> มึงว่ารอดหมื่น เพิ่นสิเอาเท่าไหร่
เพิ่นสิเอา 500 ค่าเงินกันอยู่
8,500 โอ้ย เบิ่งงัว 8,000 ครับพี่น้องเอ้ย สูง 130 กว่าอยู่พี่น้องตัวนี้ เอา เพิ่นต่อกันครับ ขาดกันอยู่ 200 เอาผม ลูกโตแม่ โอ้ย ส่งลูกพี่น้องเอ้ย คมนี่ โพดโพ ลูกตัวแม่ติดด่างยังน้อยครับอยู่หูนี่สมหยังมาบุนี่ตัวนี้พี่น้อง
เออมันเขาสมอีหยัง
มันหนาคักแท้ละตั้นดีคักดีหลีพี่น้อง ลูกตัวแม่เครื่องดำ ลูกแรกหรือลูกสองแล้วห้อยอินตัวนี้
สองครับ
ลูกสองเนาะ
ลูกสามในท้อง
ฮะ
แล้วแต่ว่าสมมัน
แม่ก็สมแล้วสมตัว
ครับสมตัว
สูงก็สิประมาณ 125 บวกครับแม่เพิ่นนี่ เปิดเท่าใดห้อยอินอัน
25ครับ
25,000เนาะ
ครับ
สมได้ละดนปานใด
มวยได้3 เดือนนะครับ
3 เดือน คิดว่าผ่าน
ผ่าน
ครับ 20,000เท่าใดก็ล่ะเปิด
25,000ครับ
ต่อได้
ต่อได้จักเล็กจักหน่อย
อ่ะสองได้สามเอาเบอร์โทรไปนะครับผม
065
065
306
306
8959ครับ
8959ห้อยอินเนาะบ้านม่วงอ่ะขอบคุณหลายๆครับห้อยอิน เอาไปคุยกันต่อครับผู้น้อยเพิ่น
แล้วบ่คุยหรอก
ผู้น้อยใหญ่เติบ เอาฝากพี่น้องครับผมนี่ลูกตัวแม่ โอ้ทรงลูกดีครับ งัวแม่นี่ แม่กับม่าน3 เดือนแล้วเอาสองได้สามครับของห้อยอินเพิ่น มักกับมาคุยมาต่อเอาครับพี่น้อง เบิ่งกันนะพ่อเสอแดงเพิ่นได้หยังมาฝากพี่น้องครับมื้อนี้
เอาสี่โคมนี่นะครับนี่
13
เท่าไหร่เริ่มเท่าไหร่
หนึ่งสองสองขายแล้วสองสองหนึ่งขายแล้วครับ
อันเขานี่คือเงงงากใส่ไอ้ได้ตัวใดเนี่ยของพ่อเสอแดง
นี่เรามีนี่ครับ
เล่เนาะพ่อเนาะไทยเล่
ครับบามันธรรมดา
ไทยเล่ไทยเล่พี่น้อง <coughs> แยกลูกเนาะตัวนี้เนาะ
แยกมาแล้วครับ
สูงก็สิประมาณท้ายนี่เกือบ104อยู่พี่น้อง ครับ ท้องว่างเนาะพ่อเนาะตอนนี้ บอนทำมันสมเปิดเท่าไหร่พ่อแม่แยกลูก
เปิด12ครับ
12,000
ครับต่อได้อีก
ต่อได้อีก โอ้ยงัว12,000เด้อพี่น้อง
ให้มันสมกับพอสีแดงของถือนี่ครับถือแค่
บ่ได้น้อยเด้อพี่น้องโครงสร้างสูงใหญ่
สั่งครับ
มี ตำนี้หยังมีหยังตำนี้อยู่บ่พ่อ
ผมมีครับ
ครับ
แยกลูกออกแล้ว
มีแต่จอยเหรอเนาะ
ครับจอยยังไง
ครับ
พอแยกลูกลูกกินนม
12,000ต่อได้ท่านว่า อ๋ออีกตัวนี้ซาเล่ตัวหนึงครับ
แม่เล่นี่ก็เอาลูกออก
สูงก็สิประมาณ135ครับตัวนี้
ลูกมันถือรถแล้วครับคุณลูกมันถือรถแล้ว
โอ้ ตัวผู้หรือตัวแม่เราพอแสดงแยกไปลูกตัวผู้เนาะ
ตัวนั้นลูกตัวแม่
เปิดเท่าไหร่พ่อตัวที่สอง
ตัวนี้เปิดซ้ำกันครับ
12
12ครับ
งัวหมื่น
ต่อได้อีกเยอะครับ
งัวหมื่นไปเด้อพี่น้องเอ้ย
ต่อได้อีกเยอะ
ครับ เอาไปดูแลต่อครับของถึกมีสองตัวเนาะพ่อเนาะ
สองตัวครับเอามาสี่มือนี่ขายสอง
นั่นมาแล้ว
ครับผม
เอาเบอร์โทรไปครับผม
080
080
005
005
2289ครับ
2289
ครับ
พ่อเสแดงของถึก
ครับพ่อเสแดงพ่อเจริญของถือครับ
ครับผมอ่ะขอบคุณครับผมอ่ะฝากพี่น้องครับพ่อเสแดง จัดของถึกแท้ครับพี่น้อง
ขายตัวนี้นะ
โอ้เบิ่งแม่นางครับ
ไข่ร้อยไข่ร้อย
โอ้ขอบคุณหลายๆครับผมอ่ะ พอสีแดงมา เติมเอ็มเติมกาแฟ อ่ะ แม่นาง
แม่นางครับแม่นาง แม่นางสวยๆครับ
สูงยาวเข่าดีครับพี่น้อง
สูงยาวเขาดี
<laughs> เป็นจังได๋คืองึงงางงึงงางสิ
มันนั่น ไล่เหลี่ยม
โอ้คนไรแมง
ครับผมไล่แม่ง
ที่ดีขนาดครับพี่น้อง
ครับพี่สายเนื้อสายขุนครับ
ตัวนี้เป็นแม่สาวแม่นางบ่พ่อ
เป็นแม่สาวครับแม่สาว
ครับ สูงสิประมาณ เกือบ104พี่น้อง138คิดว่าครับ
138ครับ
ครับ เลี้ยงได้บ่พ่อตัวนี้หรือเนื้ออย่างเดียวเดี๋ยวเบิ่ง
เลี้ยงอะไรครับเพราะว่ายังมันพร้อมที่สมแล้ว
โอ้ได้ทุกสายเนาะพ่อเนาะครับ แผ่นหลังเอเลียดครับ เปิดเท่าไหร่พ่อแม่นางไง
แผ่นหลังนี่ของน้ำใช้ บ่ไหลหนีครับ
แผ่นหลัง แผ่นแป้นสองแผ่นครับอยู่ข้างหลังนะ เปิดเท่าไหร่พ่อ
ตัวนี้เปิด22,500ครับต่อได้อีกเบิดมือครับ
22,500เนาะ
ครับผม
เอางัวเลี้ยง พี่ๆอองลองครับพี่น้องตัวนี้
ไม่ได้สนใจโทรมาครับ
ครับเบอร์เก่าเนาะพ่อเนาะ
ครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับ
ครับผมฝากพี่น้องครับพ่อเสแดง ผมลูกตัวผู้ครับผมลูกตัวแม่ครับอันนี้ ของ แม่มุมนี่บ่ แม่มุม <laughs> ลายเสีย
ลายเสีย
ผู้ใดเอาไป มีแต่เสีย ลูกโตผู้
ตัวนี้ลูกตัวผู้ครับตัวนั้นลูกตัวแม่
มันกระต้นใหญ่ตัวนั้นพี่น้องนั่นโอ้ ลายเสียนี่ลายเสียนี่ส่งลูกโก้ครับพี่น้องตั้นดีวันยังลูกตัวผู้คนนั้น
สองคมหนึ่ง ได้28
ฮะ
สองคมนี่ว่ามองสิเอานะว่า28นะ
คือ
มองเอารถ
สองคมนี่
คือโคมละ14
แต่ว่าไกลแล้วก็บ่ส่งไหน
ครับอันนี้มันเป็น
ใกล้ส่งอยู่
เป็นราคาใกล้ๆราคาสนามอะ เป็นราคาใกล้ราคาสนามเด้อพี่น้องกันประมาณนี้ละคมละ14อันนี้ลูกตัวแม่ โอ้ย เบิ่งพี่น้องเลย ลูกเล่ครับ ตัวผู้กับตัวแม่ ครับ ตัวนั้นสิประมาณลูกที่3ลำ ก็สิประมาณลูกที่3ครับใกล้เคียงกันสองตัวนี้แม่ก็สิสูงอยู่ประมาณ125บวก28สองโคมนี่เพิ่นสิเอาครับ
ถามเบิ่งถามเบิ่ง
เอาเบอร์โทรไปนะห้อยเริ่มปัญหาบ่ได้กันอยู่สนาม
082
082
118
118
3552
3552ห้อยเริ่มวานอนนะครับเนาะ
ผม
อ่ะขอบคุณหลายๆครับผม งัวไทยงัว <coughs> ราคาเป็นตะเลี่ยงครับมื้อนี้ เข้าหลายครับ สนามห้วยหินลาดเฮา ซื้อโคมละ 14 ครับพี่น้อง อ๋อ ฝากพี่น้องครับผม แต่เพิ่นบ่ทันได้กันอยู่สนาม บ่ทันปิดกันอยู่สนาม ก็พี่น้องก็มาคุยกับฮ้อยเริ่มเบิ่งครับพี่น้อง เอาเบิ่งโคมงัวไทย โคมลูกตัวผู้ครับ อีกชุดหนึ่งครับพี่น้อง แม่จำปา แต่ว่าลูกนี่แดงคักครับพี่น้อง ทรงลูกดี แม่นี่ก็ได้ ลูกที่ใดเพิ่นเป็นตัวนี้ ลูกสองบ่
ครับ ลูกสอง
ครับ ลูกตัวผู้ครับ แดงจึ่งครึ่ง แม่ก็สูงอยู่ประมาณ 125 ครับ ประมาณนี้แหละพี่น้อง อ่ะ เครื่องดำ แม่เป็นจั่งใด ทับสมไปหรือท้องว่าง ท้องว่างเนาะ
ครับ
ลูกตัวผู้เลี้ยงนมครับ รุ่นนี้ กินนมเก่งครับ เปิดเท่าใดล่ะ ลูกตัวผู้
เปิดได้ 16 ครับ
โคมละ 16,000 ต่อได้
ครับ
ว่าซั่นเถาะ ประกันตำหนิให้บ่ทั้งแม่
ประกันครับ
ครับ งัวเลี้ยง ประกันตำหนิให้เนาะ พวกแข้งขาซี่โครง มดลงมดลูก
ครับ
16,000 มีโคมเดียว
แม่น
อ่ะ เบอร์โทรไปแน่ละ
082 ครับ
082
22
22
932
932
78 ครับ
78 ฮ้อยเบนเจริญศิลป์ อ่ะ พี่น้องก็มาต่อเอาครับผม อ่ะ ขอบใจหลายเบน
ครับ
ครับผม อ่ะ มื้อนี้งัวอาจจะเข้าบ่เต็มบ่หลายครับ แต่ว่าก็คุณภาพถือว่าเป็นงัวที่น่าเลี้ยงครับมื้อนี้ เนาะ ผู้ใดหางัวเลี้ยงอยู่ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ด้วยครับผม ทั้งสนามห้วยหินลาดครับพี่น้อง ทุกวันศุกร์ครับ มาพบมาพ้อกันได้ อ่ะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ